ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ การงานของคนลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์เป็นจังหวะที่ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ จะเป็นจุดที่เริ่มการเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนหนักมากค่ะ เป็นเดือนที่บังคับให้คุณนะคะ เดินไปตามเส้นทางตามชีวิตของคุณที่ในพื้นดวงนะคะ บังคับให้เป็นไปแบบนั้นค่ะ จริงๆแล้วดวงการงานของคุณมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว เนื่องจากว่ามีดาวมรณะโคจรอยู่ในเรือนการงานของคุณนั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีทิศทางไปในทางที่ดีอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะเนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรอยู่ในเรือนการงานใช่ไหมคะ แต่มีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ นั่นก็คือดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนมรณะนะคะ สองดวงนี้มันสลับเรือนกันนะคะ เรียกว่าเกษตรสลับเรือนนะคะ ก็คือดาวพฤหัสโคจรมาอยู่ในเรือนราศีสิงห์นะคะ อยู่ในเรือนมรณะ และดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนกัมมะการงานเองแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่การงานจะมั่นคง มีความสมหวังในเรื่องการงานนะคะ เปลี่ยนงานแล้วฟื้นนะคะ เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วรุ่ง เปลี่ยนแล้วรวยด้วยนะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ หรือว่าย้ายแผนกย้ายตำแหน่งปรับขั้นเลื่อนขั้นก็ได้นะคะ หรือบางคนนะคะก็จะอยู่ในจุดที่เปลี่ยนออกจากงานย้ายงานไปเลยนะคะ ซึ่งเปลี่ยนแล้วมันจะโล่งขึ้นนะ เจอเจ้านายผู้ใหญ่คนใหม่ที่ดีขึ้นช่วยเหลือได้มากขึ้นนะคะ ไม่มีประเด็นอะไรที่มันทำให้ทำงานไม่สบายใจแล้วนะคะ หรือหากคุณทำงานที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ ก่อนหน้านี้ธุรกิจการงานของคุณอาจจะอยู่ในโหมดที่เป็นกระท่อนกระแท่นนะคะ เดี๋ยวดีบ้าง เดี๋ยวไม่ดีบ้างบางวันนะคะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันจะเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณได้ปรับเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้มันเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันมีทิศทางไปในทางที่เปลี่ยนแล้วดี เปลี่ยนแล้วเจริญขึ้น เปลี่ยนแล้วเริ่มมีการค้าขายที่คล่องราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะเดือนกุมภาพันธ์เขาจะบังคับนะคะ จับคุณเข้าไปอยู่ในจุดที่อะไรที่คุณเคยไม่อยากทำเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องมาทำมารับผิดชอบด้านนี้นะคะ บางคนนะคะทำงานประจำอยู่ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีปัญหาก็เลยต้องออกมาจากที่ทำงานนะคะ เพื่อช่วยดูแลพ่อแม่นะคะ แล้วก็ทำงานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะค้าขายก็ได้นะคะในหมู่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็นการริเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ โดยใช้ความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะ ใช้ connection นะคะ ใช้ใช้ connection ที่คุณมีอยู่ในการเริ่มทำธุรกิจการงานนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่า การเปลี่ยนแปลงนะคะมันเปลี่ยนแล้วจะดีค่ะเพราะว่าดาวการงานของคุณเนี่ยมันโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนที่ดีเลยนะคะนั่นก็คือเรือนกรรมะเรือนการงานเองพอมันสลับเรือนกันแล้วค่ะมันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอย่างนี้นะคะคุณนะคะเริ่มได้เลยอย่าย่ำอยู่กับที่นะคะทำแบบเดิมย่อมได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆค่ะการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะอยู่ในจุดที่เสียเงินเยอะเสียเงินแยะค่ะแม้จะมีรายรับที่ดีเข้ามาได้เป็นก้อนนะคะมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินเพราะดาวการเงินของคุณนะคะเดินโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะคะนั่นก็คือเดินเสิร์ชตั้งแต่วันที่สี่กุมภาจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาเลยนะคะแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยมันมีการเดินดับด้วยนะเพราะว่าเจอกันกับดาวอาทิตย์ในองศาที่มันใกล้เกินไปมันก็เลยทำให้ดาวการเงินของคุณไม่ค่อยมีพลังมากนักมันก็ทำให้แม้ว่ามันจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีโอกาสได้เงินก็ได้เงินแบบไหลมาเทมาก็ตามนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันโคจรดับแบบนี้นะคะมันก็เลยลดคุณภาพดาวลงไปนั่นเองนะคะก็มีรายรับเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะไม่หวือหวาแต่ก็มีรายจ่ายยิบย่อยเยอะแยะนะบางคนเนี่ยเสียเงินไปกับค่าซ่อมนะในครัวเรือนซ่อมนู่นซ่อมนี่นะบางคนซ่อมร่างด้วยเอาไปทำสวยนะหรือเอาไปเปย์คู่เปย์แฟนก็ได้นะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยจะไปโคจรอยู่ในเรือนความรักเรือนคนอื่นนะคะเรือนคู่เรือนแฟนนะคะหรือบางคนนะคะอาจจะเสียเงินไปกับพวกค่าประกันนะคะกรมธรรม์การรักษาสุขภาพนะเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยในช่วงแรกนะคะมันโคจรอยู่ในเรือนอรินะคะและพอกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะคะโคจรร่วมกันกับดาวอรินั่นก็คือดาวเสาร์นั่นเองนะคะและหลังจากวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ดาวการเงินของคุณนั่นก็คือดาวพุธนะคะจะไปโคจรอยู่ในเรือนมรณะในราศีมีนนั่นเองนะคะก็เลยทำให้มีแต่เรื่องใช้จ่ายนะคะเก็บเงินไม่ได้นะและสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะมีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกถูกโกงเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณจะไปเจอกันกับราหูในเรือนมรณะนั่นเองมีโอกาสที่จะเสียเงินเพราะความผิดพลาดความประมาทความเลินเล่อนะคะหรือถูกหลอกถูกโกงนะคะถูกเอารัดเอาเปรียบเรื่องการเงินนะคะอย่าเอาเงินไปลงทุนอะไรโดยที่ตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถนะคะหรือการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงสูงนะคะงดการลงทุนไว้ก่อนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะดีที่สุดค่ะมาต่อกันที่เรื่องความรักนะคะของคนลัคนาราศีสิงห์ค่ะคนโสดเดือนนี้มีเสน่ห์มากๆค่ะเพราะเนื่องจากว่าคุณมีดาวตนเองนะคะนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะคะไปโคจรร่วมกันกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวความรักด้วยนั่นเองนะคะดาวคู่นี้ได้คู่ธาตุไฟนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความแบบมุ่งมั่นในการหาคู่และมีความโชคดีในเรื่องการมีคู่ด้วยนะคะเพราะเนื่องจากว่ามีดาวพุธนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนความรักของคุณด้วยดาวพุธนี้มาจากเรือนลาภะนะคะลาภะแปลว่าความโชคดีสมหวังสำเร็จนะคะบรรลุเป้าหมายคุณมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาคุยนะเข้ามาอยากขายขนมจีบกับคุณนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่ความรักนั้นนะคะจะสดใส มีเกณฑ์ที่จะมีความหวือหวานะคะ จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ spark รุนแรงได้นะคะในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปค่ะ คนมีคู่มีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ จะต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่มีคู่แล้วอยากจะมีคู่เพิ่มอีกนะคะ อาจจะอยากมีกิ๊กนะคะ มีความสัมพันธ์ที่แบบใหม่ๆเข้ามาให้หวือหวาว้าวุ่นหัวใจนะคะ เพราะเนื่องจากว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ดาวความรักนะคะ จะไปเจอกันกับดาวความหลงไหลนะคะ มันทำให้คนลัคนาราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะหน้ามืดตามัวนะคะ มีคู่แล้วอยากจะมีคู่ซ้ำซ้อนได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองให้ดี อย่าเผลอกายเผลอใจเผลอตัวไปกับสิ่งยั่วเย้าค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ปิมทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ได้อีกนะคะ โดยการกดไลค์คลิปของปิมนะคะ กดติดตามช่องของปิมนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้รับชมคลิปปิมก่อนใครเลยค่ะ แล้วก็สามารถแชร์คลิปนี้ให้คนรู้จักหรือว่าเพื่อนของคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ปิมจะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณคอมเมนต์สิ่งที่น่ารักดีงามนะคะ หรือว่าเป็นการติเตียนเพื่อเป็นการก่อให้ปิมทำคลิปที่ดีๆขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็เป็นการที่จะผลักดันให้ปิมทำคลิปดีๆ ยิ่งขึ้นไปนะคะ และก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่สนใจคลิปของปิมแล้วก็ให้กำลังใจปิมโดยการส่งรูปหัวใจสีชมพูมาใต้คลิปนี้นะคะ เดือนแห่งความรักเดือนแห่งสีชมพูแบบนี้นะคะ ปิมขอให้ทุกคนมีความรักที่สดใส มีความสุขสมหวังในความรักมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ